แข่งเหือบ้านเฮาก็ดียังนั่นเรา ตัวน้องเนาทุกปีนอใจ
สวัสดีค่ะเช้าวันอันสดใสขับคลอด้วยซอล่องน่าน แน่นอนค่ะ เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาแอ่วเมืองน่านกันค่ะ
ไปพอดังอันเปิ่นได้จัดงานในวันนั้นเรา
จังหวัดน่านนะคะได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่สวยงาม งามทั้งธรรมชาติ แล้วก็งามทั้งวิถีวัฒนธรรมทำให้จังหวัดน่านเป็นที่ใฝ่ฝันของนักท่องเที่ยว เรียกได้ว่าใครๆก็อยากจะมาเที่ยวเมืองน่านดูสักครั้งค่ะ ในเขตตัวเมืองน่านนะคะ ถือเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพราะว่ามีวัดสำคัญหรือสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี เช่นที่นี่ค่ะ วัดภูมินทร์วัดใหญ่ใจกลางเมือง ที่สร้างมาตั้งแต่พุทธศักราช 2139 กล่าวได้ว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาชิ้นเอก แห่งบรรพชนเมืองน่านก็คงไม่ผิดค่ะ เพราะว่าวัดภูมินทร์แห่งนี้นะคะ ได้รับการยอมรับว่ามีความงดงามทั้งสถาปัตยกรรมแล้วก็จิตรกรรมเลยทีเดียวค่ะ
อยู่ที่วัดนาภูมินเตตักนักนำอยู่ที่ผาผนังค่อยที่ยังดังอันภาพของโบราณเมื่อนานก่อนนั้น
นักท่องเที่ยวหลายๆคนนะคะ เลือกที่จะนั่งสามล้อถีบ พาหนะท้องถิ่นในการเดินทางท่องเที่ยว ในย่านใจกลางเมืองน่านค่ะ นอกจากจะเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมแล้วนะคะ ยังจะช่วยให้คุณได้เรียนรู้เรื่องราวของสถานที่สำคัญ แหล่งท่องเที่ยว รวมถึงวิถีชีวิตผู้คน แล้วก็ยังถือเป็นการท่องเที่ยวที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ เพราะว่าการเลือกใช้พาหนะที่ลดการใช้พลังงาน ไม่ก่อให้เกิดมลพิษแถมยังช่วยกระจายรายได้ให้คนในท้องถิ่นอีกด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้เที่ยววัดชมเวียงในตัวเมืองน่านกันไปแล้ว เราจะพาคุณออกเดินทางตามเส้นทางน่านปัว เพื่อไปชมความงามทางธรรมชาติของดอยภูคากันค่ะ แต่ก่อนที่จะถึงดอยภูคาบนเส้นทางสายนี้นะคะ ยังเป็นแหล่งงานฝีมือที่ขึ้นชื่อของเมืองน่าน นั่นก็คือผ้าทอลายน้ำไหลค่ะผ้าลายน้ำไหลนะคะ เป็นลายผ้าของชาวไทยลื้อ สืบเชื้อสายมาจากไทยลื้อในแคว้น 12 ปันนาค่ะ ลวดลายเหมือนสายน้ำไหล กลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของผ้าทอเมืองน่าน และถือเป็นหนึ่งในลายผ้าแห่งล้านนาเลยทีเดียวค่ะ ณ ดอยภูคาแห่งนี้นะคะ หรือว่าอุทยานแห่งชาติดอยภูคา เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่านค่ะ ด้วยการที่มีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ บริเวณยอดดอยภูคานะคะ มีความสูงกว่า 1,980 เมตร จากระดับน้ำทะเล มีจุดชมวิวที่ในช่วงหน้าหนาวจะมองเห็นทะเลหมอก ไหลลับไปกับแนวเขาสุดสายตา สวยงามมากเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะที่ดอยภูคาแห่งนี้ยังมีต้นชมพูภูคา พันไม้หายากที่พบเฉพาะในแถบนี้ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ดอกชมพูภูคานะคะ มีสีชมพูสวยสด จะพากันบานอวดความงามให้เราได้ชมกัน ในช่วงกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมค่ะ
ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้า
มาถึงตอนนี้นะคะ คงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงนิยมมาเที่ยวเมืองน่านกัน ในช่วงวันหยุดที่จะถึงนี้นะคะ หากคุณมีเวลาลองหาโอกาสมาแอ่วเมืองน่านกันดูสักครั้งนะคะ มาเที่ยวธรรมชาติอย่างมีจิตสำนึก เที่ยวด้วยหัวใจที่ดอยภูคา มาเที่ยวอย่างเข้าใจ เที่ยวไปด้วยกันกับวิถีวัฒนธรรมเมืองน่านค่ะ
พูดจาภาษาเรา จะไปที่ไหนจะไกลไกล ก็อุ่นใจทั้งนั้นก็มั่นใจทั้งนั้นก็สุขใจทั้งนั้น
ในคราวหน้านะคะ เราจะยังคงเดินทางขึ้นเหนือ เพื่อไปเที่ยวหัวใจใหม่ เมืองป่ายั่งยืนกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มันพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและ